เราประเดิมด้วยการลดแรงเลยเนาะ เพื่อให้งานมีสีสันนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับร่วมสนุกกับเรานะครับไม่มีอะไรมากนะครับโอ้มาแล้วนะครับ1คันโอเคครบ4คนผมขอแค่นี้พอแล้วกันนะครับ
เปลี่ยนที่พี่เล็กครับพี่เล็ก
อะไรครับคันไหน คันนี้นะครับ
พี่เล็กครับขอสตาร์ทตรงนี้แล้วพี่เล็กไปยืนตรงนู้นครับ
อ้าวได้ครับทุกคันทุกคนนะครับเดี๋ยวพาคุณป๋องตรงนู้นนะครับเราจะมีการแข่งขันนะครับ
เรียนเชิญครับทางนี้ครับ
แข่งขันนะครับ
พี่เล็กอธิบายเกมไปนิดนึงครับ
นะครับรถนะครับจะสตาร์ทอยู่ตรงนู้นนะครับใคร มาถึงผม
เรียนเชิญครับสตาร์ทรถมาตรงนี้เลยครับ
เชิญตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมอธิบาย กติกาให้นะครับเชิญเลยครับคุณป๋องตรงนู้นนะครับ เรามีรางวัลอะไรครับคุณป๋อง
เบียร์หนึ่งลัง
โอ้โหเบียร์หนึ่งลังเลยนะครับใครไม่กินบอกผมนะครับ
ใครที่ซื้อแล้วขอโทษด้วยนะ
เบียร์หนึ่งลังนะครับ
พี่โน้ตวันนี้ครับ แลมเคลียร์พี่โน้ตนะครับ ใน Facebook โนอะไรโน้ตโลโก้ปะ
แรมเคียร์
จำได้พอดี
ป๋องครับผมว่า
ตรงเส้นนี้นะครับสตาร์ทเส้นนี้นะพี่โน้ต
สัมภาษณ์คนทีละคนกันนะว่าเขามาจาก
สัมภาษณ์กันดีนะพี่โน้ตแนะนำนิดนึง
ชื่ออะไร นะครับ
ตัวเองนิดนึงเผื่อมีหญิงก็ชอบ
โน้ตโลโก้ครับ
โน้ตโลโก้นะครับจากไหนครับ
ปกติทำร้านทำรถที่ไหนครับ
ต่อเลยพี่ต่อ
เคลียร์ครับ
ช่างเจ๋งใช่ไหมอ๋อโอเค
นี่จากกลุ่มไหนครับ
แลมเคลียร์ครับ
แรมเคลียร์นะครับ
โอเคอันนี้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบิร์ดครับ
จากกลุ่มไหนครับ
พี่ฮอนอยุธยาครับ
พี่ฮอนอยุธยาส่งเข้าประกวดนะครับ ขอเสียงพี่ฮอนหน่อยครับ
ขอเสียงพี่ฮอนคนอื่นไม่เอา
เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวโอเคเปลี่ยนตัวโอ้โหมี
เอาตัวแข่งมาจริงเลยเนาะนะครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนครับ
จากกลุ่มไหนครับ
Unlimit ครับ
Unlimit นะครับ
อะไรมีขอเสียงหน่อย
โอ้ ขอเสียง Unlimit นะครับ
โอ้โหมาเป็นพัน
ฮะ
กี่คนเอง
แหมกันนิดนึง สวัสดีครับจากไหนชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับจาก Thundercat ครับ
โอ้ทันเดอร์แคท
ต้นนะครับจาก Thundercat นะครับ กติกาเราก็คือสตาร์ทครับโอ้ยเสียงดังป่ะเดี๋ยวก่อนถามก่อนดังไหมพ่อ อ๋อเดี๋ยวก็สตาร์ทอธิบายก่อนอันดับแรกก็คือ
นะครับ
เอา <laughs> ครับก็คือทุกคนเนี่ยไปตรงที่พี่เล็กยืน
ตรงนี้นะครับ
นะครับใคร ช้าที่สุดโดยที่ขาไม่แตะพื้น
ถึง ใคร
เป็นผู้ชนะ
ชนะนะครับ
เข้าใจไหมครับก็คือทรงตัวนั่นเอง
ใครนะครับใคร
ทรงตัว
รถคันไหนนะครับถึงผมนะครับเป็นคันสุดท้ายนะครับ
โดยที่ขาไม่แตะพื้น
คนนั้นจะเป็นแชมป์ไปเลยนะครับ
ผู้ชนะ
โอ้โหงงกันเลยนะครับ
ก็คือขี่ตามช่องนะฮะไม่ใช่ขี่ไปเชียงใหม่ไม่เอาพี่
แล้วจะเรียกรถแรงมาทำไมนะครับ
คือขี่ในช่องที่บังคับเนี่ยครับว่าใครสามารถทรงตัวได้นานที่สุดแล้วก็สามารถไปคนสุดท้าย
คุณป๋องนะครับห้ามออกช่องนี้นะครับยังมีช่องอยู่นะครับ
ห้ามออกช่องนี้นะครับ โอเคเข้าใจกติกานะครับสงสัยไหมครับพี่ยังเงตัวเองอยู่เลย
เอาเชิญสตาร์ทนะครับ
<laughs> เอายังครับ สตาร์ทรถก่อนครับสตาร์ทรถ
นะครับโอ้โหแล้วมันสตาร์ทกันง่ายจริงๆนะแรมต้าเนี่ย
เอา
เปิดไฟหน้าแล้วนะครับทุกคน เปิดไฟ
วันนี้อนุญาตไม่ต้องใส่หมวก
เปิดไฟเฉยๆนะครับเพื่อการถ่ายรูปให้สวยงามนะครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
พี่ฮอนครับ ลูกน้องตายไม่ลงพี่ลูกมันใหญ่ เกมนี้จะเป็นเกมนะครับแข่งนะครับรถที่ช้าที่สุดได้รางวัลนะครับ เอาครับผมถือให้นะครับ ไม่เป็นไรครับอ๋อมาแล้วครับ โอ้สี่คันนี้นะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมนับ1 ถึง 3นะครับโอ้โห
โอ้ยเอาแล้วไงครับแรมเคลียร์
เอาแล้วครับนับ1เดี๋ยวเพิ่งไปนะครับฟังเสียงไปก่อน1 ถึง 3แล้วค่อยไปนะครับ
คุณป๋องครับ
1
เปิดไฟครับเปิดไฟด้วย
เปิดไฟเปิดไฟใครไม่เปิดไฟเปิดได้ไหม
โอเคครับสวยมาก
2 3เริ่มครับ
ขี่ช้าสุดครับโดยขาไม่แตะพื้น
ปล่อยขาครับปล่อยขาเอากรรมการดูด้วย
ช่วยกันเชียร์เลยครับ ตาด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 า ตาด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 า ดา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 ตอนนี้รถคุณฮอนนำแล้วนะครับ เดี๋ยวออกนอกเส้นนะครับ
ห้ามออกทางนะครับ
ทุกคนช่วยดูเลยครับว่าใครผิดกติกานะครับ เอาแล้วไงครับเอาแล้วครับ เอาคุณ
น้องหยุดแล้วเอาไปไม่เป็นไร ใครวางขาแล้วถอยไป
ครับเหลือ2คันนะครับ เอาครับเหลือ unlimited กับแอมเคลียร์นะครับ โอ้โอ้โอ้
เอาแล้ว
โอ้โอ้
เอาโอเคดับเครื่องครับขอบคุณมากครับโน้ตโลโก้แรมเคียร์ด้วยครับ
แรมเคลียร์อีกแล้วครับโอ้
สุดยอดในการส่งตัวนะครับ ขอรางวัลด้วยมอบกันตรงนี้เลย นะครับไม่เป็นไรมันเป็นความสนุก ในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่า
โอเค
รถเราจะแรงนะครับแต่เรามาร่วมสนุกกันหรือว่าไม่แรงก็ตามนะครับอันนี้คือใช้ความสามารถ เฉพาะตัว
อุ้ยแรมเคลียร์นี่เขา ไม่แรงก็เร็วกันเนาะ
เป็นไงไม่ธรรมดาเรียกไม่ธรรมดาโน้ตมารับของด้วยเอาส่งตัวแทนมารับเบียร์หน่อย
รับเบียร์หนึ่งลังนะครับ
รับเบียร์ขอรางวัลหน่อยครับเบียร์ครับ เอาเบียร์แล้วเหรอ
เร็วมาก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแจกหลังร้านเดี๋ยวได้แจกหลังร้านโอเค
ขอบคุณมาก
ไปทวงที่เจ้าของงานได้เลยนะครับพี่เจียรโรงแรมบริการนะครับ